สวัสดีครับ ผมเอก Ford Promotion ครับ อันนี้อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นตัว Wildtrak ขับสองนะครับ Extra Pack นะครับ ตัวล่าสุดเลย คันนี้รถของพี่แอนนะครับ ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่แอนจะมารับตอนประมาณ สิบโมง นี่ครับ ผมตกแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากด้านหน้า ผมเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ ตรงนี้จัดให้พี่แอนเลยก็คือเป็นตัว FORD แบบดำด้านมีไฟ แอล อี ดี ด้วย สาม จุดตรงนี้ นี่ครับ สวยๆเลย แล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะต้องไม่เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้คือแม็กขอบ ยี่สิบ ยาง เอ ที All Terrain ครับ ดุดุอะไรแบบนี้เลยครับ นี่สวยงาม ล้อเต็มซุ้มพอดีครับ มาพร้อมกับคิ้วล้อทรงแรปเตอร์ นี่ครับ แต่งแบบเรีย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 บแต่ดูสวยงาม นี่ครับ แม็กสวยงามเลยครับ ขอบ ยี่สิบ นะ นี่ครับ สติกเกอร์ลายใหม่นะครับ ของ Extra Pack ชุดครอบไฟหน้าไฟท้ายกันรอยมือจับครอบฝาถังเราติดตั้งให้เรียบร้อย นี่ครับ ดูเต็มๆครับ เดิมๆครับ นี่ครับครอบฝาถังติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ไฮไลท์ของคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Wildtrak นะครับ ตรงนี้มันจะมีเฉพาะกล้องหลัง แต่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อ่ะผมจะลองเปิดให้ดู อ่ะสตาร์ทรถปุ๊บ เราใส่ตัวกล้องรอบคันเข้าไปนะครับ รอสักครู่ นี่นะครับ หน้าจอพอเราเข้าเกียร์ถอยหลังนี่ สังเกตไหมครับ นี่กล้องรอบคัน ปิดประตูก่อน นี่ครับ เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ นี่ครับ ก็จะเจอตัวกล้องรอบคันนะครับ นี่เราสามารถกดได้ นี่ครับ นี่ครับ รอบคันเลย นี่ครับ เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป พอเราเรานี่ก็ปิดตรงนี้ นี่ครับ เรียบร้อย เป็นบันทึกหน้ารถได้ด้วยนะครับ เข้าอีกทีหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ มีการ record อัดไปด้วยนะครับ อ่า หน้ารถรอบรถนะครับ เผื่อมีอุบัติเหตุอะไรนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้กับรถคันนี้นะครับ อ่า ตัวชุดกล้องรอบคัน นี่ครับ พรมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ สวยงามเลย นี่ เดี๋ยวประมาณ สิบโมงลูกค้ามาเจอที่โชว์รูมนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ผมเอก Ford Promotion ผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็ส่งรถให้กับถึงบ้านลูกค้าเลย นี่ครับ อย่างพี่แอนก็ขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจเรานะครับ ให้เราดูแลเรื่องรถยนต์ฟอร์ดนะครับ นี่สวยงามมากครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆเลย คันนี้ Extra Pack นะครับ แล้วก็ขอฝากหน่อยนะครับ ผมจะมีอ่ารถมาลงในหลายคลิปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากทราบรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเกี่ยวกับดอกเบี้ยส่วนลดหรือของแถมโทรเข้ามาหากันได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมสามารถให้คำตอบทุกกรณีได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะปรึกษาเรื่องผลไฟแนนซ์ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์การออกรถนะครับ ว่าออกยากง่ายยังไงนะครับ สามารถทำได้ไหมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมให้คำปรึกษาได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้าเก้าหนึ่งสี่สี่สี่ นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์แปดห้า เก้าศูนย์เจ็ด เก้าเก้าเก้าศูนย์ นะครับ มี สอง เบอร์นะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ